ครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับเหรียญพ่อย้อยนะครับรุ่นแรกวัดอัมพวันนะครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเราหยิบเหรียญมาอันดับแรกนะครับเราสังเกตดูถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้านะนี่ครับเราจะเห็นนะครับเส้นสายฝนครับจะวิ่งนะครับตามพื้นเหรียญคมๆเลยนะครับนะนะครับเหรียญอาจจะมีการขัดแต่เราจะเห็นนะครับเป็นรอยสายฝนที่วิ่งเฉียงลงมานะครับนะเนี่ยคมๆครับเส้นสายฝนครับวิ่งคมๆเลยครับตามพื้นพระตามในซอกตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับตามพื้นนะครับยิ่งใต้ฐานนี่เราจะเห็นชัดเลยครับนี่เห็นไหมครับใต้ฐานนะครับนะเนี่ยตรงนี้จะเป็นเส้นเล็กๆครับวิ่งวิ่งจุดที่สองครับกระหนกขวาตรงนี้ครับจะมีเนื้อเกินครับติ่งออกมาตรงปลายกระหนกขวาครับเป็นติ่งออกมาเกินนะครับหนึ่งติ่งนะครับตรงปลายกระหนกขวาแล้วนะครับสังเกตดูครับตรงคำว่าเลขสองครับจะมีเส้นแตกวิ่งออกมาคมๆเลยนะเส้นแตกเกิดจากการแกะบอกพาดคมๆวิ่งออกมาแล้วเราสังเกตนะครับรุ่นแรกนะเราสังเกตดีๆหูเหรียญตรงนี้ครับจะมีเนื้อปลิ้นเกินข้างขวาเยอะหน่อยจะเป็นปลิ้นมีรอยเนื้อเกินขึ้นออกมาด้านขวามือจะเยอะกว่าข้างซ้ายมือข้างซ้ายมือจะแคบๆหน่อยแต่ข้างขวาเราเห็นไหมครับรอยปลิ้นจะวิ่งขึ้นมาบนนี่เลยแล้วก็หายไปจะมีแทบทุกเหรียญเลยนะแล้วนะครับคำว่าหลวงพ่อครับนี่ครับลอลิงครับจะมีเส้นแตกวิ่งออกมาคมๆเลยนะครับนะเป็นเส้นวิ่งแตกคมๆวิ่งออกจากลอลิงมาเห็นไหมครับคมๆลางๆหน่อยวิ่งแตกจากลอลิงลงมาครับจากนั้นครับด้านหลังครับเราดูนะครับตรงพระพุทธนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้จะมีรอยนูนอยู่เวลาเราสังเกตดูดีๆอ่านี่นี่นี่จะมีรอยนูนตรงนี้เป็นจุดที่คนไม่ค่อยสังเกตตามพื้นเส้นสายวิ่งคมไหมเนี่ยเส้นสายฝนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามในซอกแขนบ้างหรือว่าตามพื้นพื้นพระบ้างเนี่ยจะมีความคมมากเลยเห็นไหมครับแล้วจากนั้นครับตรงฐานช่วงนี้จะมีขีดสองเส้นคมๆครับขีดสองเส้นหนึ่ง สองขีดคมๆเลยครับตรงฐานนะครับสองขีดคมๆจากนั้นครับตรงยันครับจะมีเส้นแตกครับตรงช่วงล่างนี้หนึ่งเส้นตรงนี้จะคมมากเลยหนึ่งเส้นตรงนี้สองเส้นตรงนี้สามเส้นตรงนี้แล้วขอบสังเกตดูจะตัดคมหน่อยนะเห็นไหมรอยตัดจะตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนี้หน้าเหรียญนะจะเป็นตัดแบบกระดาษทรายนะครับตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับให้ดูคอบนหูเหรียญด้วยอ่ะคอเหรียญก็จะตัดคมๆแบบนี้นะครับจะมีร่องบ้างนะครับร่องเป็นร่องไม่เท่ากันบ้างใครมีสวยๆนะครับผมยินดีรับเช่านะนะครับหลายๆพันถึงหลักหมื่นยิ่งมีจานก็สวยๆหลักหมื่นนะครับเป็นความรู้อะไรอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ